อู้หู แกพี่ลิงอยากเป็นอย่างสิงโตตัวนั้นบ้างอะ
เดี๋ยวพี่ลิงเป็นลิงไม่ใช่หรอทำไมอยากเป็นอะไรแบบเนี้ย
นะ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 พาพี่ลิงไปหน่อยพี่ลิงรู้ว่ามันมีโรบอกด่านหนึ่งที่เราสามารถแปลงร่างได้ไง
อ๋อได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ลิงจะแปลงร่างเป็นสิงโตใช่ไหม
ใช่อยากเป็นสิงโตอยากเป็นสิงโตเขาไปเล่นหน่อยนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้อาจจะมาอยู่กันในหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะประหลาดนิดนึงนะ <laughs> โอเคมาอยู่กันใน เราจะแปลงร่างเป็น สิงโต เย้ เราอยากจะรู้นะคะว่าวิถีชีวิตของมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเนื่องจากพี่ลิงนี่แหละอยากเป็นโอเคคลิกคำว่า New Lion เลยดีกว่าค่ะไป ขึ้นมาแล้วนะคะมีให้เรา pick Lion จริงๆแล้วก็มีแค่แบบเป็นเวอร์ชันเด็กนะคะแล้วก็เวอร์ชันผู้ใหญ่งั้นเดี๋ยวเกตขอลองเล่นเป็นแบบว่าเวอร์ชันเด็กดูก่อนละกันน่าจะน่ารักนะคะโอเคกดเลือกเลย เลือกแล้วนะคะนี่คือจริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้นะคะเขาจะให้เราไปตามหาคล้ายๆกับตัวหอยนะตัวหอยเยอะแยะมากมายเลยนะเดี๋ยวอุ๊ยเจอเพื่อน
สวัสดีนะเพื่อนๆโอ้โหน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะโอ้โหเพื่อนๆเลยอ่ะ
โอ้นี่น่าจะตัวเล็กๆเหมือนกับเรานะนี่ถ้าผู้ใหญ่น่าจะเป็นตัวนี้นะคะโอ้โหมีหลายสีด้วยเราสามารถทำสีได้นี่นะคะเราก็เก็บหอยตรงนี้ปุ๊บนี่มันก็จะมาขึ้นเป็นตรงนี้เลยราคา ไม่แน่ใจว่าพอเราเก็บแล้วเนี่ยมันจะสามารถเอาไปทำอะไรได้เพิ่มเติมหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปตามล่าหาหอยกันเลย
ตามล่าหาหอยไปเลยอยากเป็นอยากเป็นน่ารักแหว่
นี่นะคะเราสามารถ คลิกโจมตีได้ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่โอเค คลิกโจมตีได้ด้วยค่ะ ไปค่ะไปตามล่าหากันอุ้ยนี่ไงเจออีกแล้วหาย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 วู้ฮู้ โอ้แล้วจะบอกว่าที่นี่นะคะเก๊ขอซูมออกนิดนึงใหญ่มากใหญ่มากๆเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโซนหิมะด้วยนะคะเก๊จำได้ว่ามันมีอยู่นะ
มีสิเราจะต้องแปลงร่างด้วยนะถ้าเราจะไปโซนหิมะอะ
อุ้ยหลับตาได้ด้วยน่ารักอะ
เราจะต้องแปลงร่างเป็น ไอตัวที่มันเป็นสีฟ้าๆไงสิงโตหิมะอะ
เดี๋ยว <laughs> มันมีสิงโตหิมะด้วยเหรอ
มีแปลงว่ามันไม่อยู่นะ
โอเคได้เดี๋ยวคลิกก่อนโอเค ไหนลองซิลองซิขึ้นไปดูฮึบอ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 ึบไปดูด้านบนโอ้นี่ไงหอยเพียบเลย
หอยเพียบเลย
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีกันก่อนดีกว่าคลิกไปที่ color ใช่ไหมคะแล้วก็คลิกไปที่สีตัวเอาเป็นตัวขาวดีไหมนะสี อู้ สวย แล้วลองเป็นสี under เป็นสีชมพูแล้วกัน อุ๊ย ชมพูนี้ไม่โอเค เอาชมพูแบบว่าอ่อนๆ อ่อนๆอ่อนๆ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ค่อยเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ฮึบไหนดูซิ โอเค แล้วก็ดูที่ดวงตานะคะ เกดชอบตาสีฟ้า โอ้โห เป็นไงบ้าง นี่ สวยงามนะ ดูกล้าม สีกล้ามนะคะ อ๋อ ตรงปาก อันนี้มัสโซ่นะคะ ตรงปากเนี่ยนะ สีชมพูแล้วกัน โอเค จมูกสีดำไหมฮึบ เดี๋ยวนะ ขอดูจมูกนิดนึง อาจจะเป็น สีน้ำเงินแล้วกัน อันนี้ โอเค เนียนๆไปนะคะ ส่วนผม เดี๋ยวนะ เราไม่มีผมไม่ใช่เหรอ เราติดสีผมไปก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาอัปเกรดผม อุ๊ยเจออะไร ฮึบ โอเค แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย เราสามารถคลิกอัปเดตอะไรตัวได้เลย Basic Hair โอ้โห ทรงผมอะไรเนี่ย อ๋อ Basic Hair นะคะ เราสามารถคลิก on ได้ แล้วก็คลิก off ได้เหมือนกัน ก็คือปิด เฮ้ย เอาเปิดไว้ดีกว่าผมแม่งเท่อะเดี๋ยวนะ ดูสีผมนิดนึง เอาสีประมาณนี้แล้วกันนะคะ สีชมพูไปเลย และนี้คืออะไรเนี่ย Basic Mane อ๋อ หางเหรอ เดี๋ยวดูสีหางสิ ฮึบ ยังไม่มีมั้ง กิ๊ดยังไม่มีมั้ง โอเค งั้นเอาเป็นไอ้นี่กัน อันนี้คืออะไร อ๋อ ช่วงปาก อันนี้คือน่าจะต้องมีอายุแล้วแหละ เกดว่ายังไม่เอาดีกว่า เอาหน้าแค่ประมาณนี้พอละ เนาะ น่ารักแล้วนะคะ นี่ แต่ว่าสีตัวเนี่ย มันไม่ขาวซะทีเดียวสิ ลองดูเหลืองสิ อ๋อ สีตัวมันไม่ขาวซะทีเดียวนะคะ มันก็เลยจะกลายเป็นสีนี้ งั้นเดี๋ยวเกดขอลองเป็นสีนี้สิ มันจะออกแนวแบบว่าเขียวๆนิดนึงอ่ะ ดูสิ สีนี้ยังกลายเป็นสีส้มเลยนะคะ โอ้โห สีสันสดใสไปบางทีนะ อ่ะ เอาสีนี้แหละ สีเดิม โอเค เสร็จเรียบร้อย นี่ โอ้โห เสร็จเรียบร้อย โอ้โห ตอนกลางคืนแล้วด้วยนะ เรา โอ้โห ทำกันนานพอสมควรเลย ถึงขั้นกลางคืนเลย แย่ <laughs> แต่งั้นเดี๋ยวเกดพาไปดูตรง หิมะกันดีกว่านะคะ อ้าว มันมีสามารถ ตั้งชื่อได้ด้วยนะ ชื่อ Progress89 แล้วกัน Progress89 โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เราก็จะมีชื่ออยู่บนหัวของเรานะ Progress89 นะคะ แต่งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่เมืองหิมะหรือว่าไปดูที่อื่นกันดีกว่า และที่สำคัญนะคะ รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ย เราสามารถวิ่งได้โดยการที่กด ชิป แล้วก็ วิ่งได้เลยแต่พอปล่อย shift เราจะช้าเห็นไหมพอกด shift มันจะเร็วขึ้นแค่นิดเดียวนะ นิดเดียวเท่านั้นอุ๊ย ที่นี่นะคะห้ามโดนลาวาถ้าโดนลาวาคือตายเลยเดี๋ยวนะแกต้องหลบไปทางอื่นกัน
ห้ามโดนลาวาเกตเวลิงกลัว
โอเคเดี๋ยวกำลังหลบฟืบอู้เจอนี่ค่ะเราเจออีกแล้ว โอเค เรียบร้อยเราอยากไปเมืองหิมะจังเลยอ่ะมันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวขอหานิดนึงนะคะเราไปตามหาเมืองหิมะกันดีกว่า
Let it go Let it go
โอ้นี่ไงเจออีกแล้ว
and hold it back anymore
เมืองหิมะเมืองหิมะ โอเคเอ้ยอันนี้คือที่ไหนอ่ะเฮ้ยนี่เปล่านี่เปล่า
นี่ไงนี่ไงโอ้โหอันนี้มันใต้น้ำโอ๊ยตายแล้วตายแล้วโหใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำมีหอยเพียบเลยเกด
ใช่เหรอนี่ไม่ใช่หอยแล้วนี่ผลไม้หรือเปล่าโหอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะนี่โอ้น่าจะถ้ำของสิงโตนั่นเองโอ้โห
แว่แว่
พี่ลิงเสียงไม่น่ากลัวเลยเกดบอกเลย
เฮ้ยน่ากดนิดนึงก็ได้เกดอะ
โอเคเราออกไปดีกว่านะคะตรงนี้ไม่มีอะไรไปออกไปข้างนอกกัน ไปตามหาเมืองหิมะกันเถอะ
Let it go Let it go and hold it back anymore
โอ้โหเดี๋ยวนะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงน่าจะอยู่ฝั่งนู้นอุ้ยเดี๋ยวแกเจออะไรด้วยทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยแล้วก็เราสามารถลงไปนั่งแช่น้ำได้ด้วยนะคะอันนี้คือที่ไหนเนี่ย โอ้โห อันนี้คือยานอวกาศมันร่วงอยู่ที่ดาวดวงนี้อาจจะเป็นยานที่พี่ลิงนั่งมาก็ได้ว้ายเกือบร่วงนะแล้วก็มาตกอยู่ที่ดาวดวงนี้นะคะ
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
ไปเลยไปเลยไปเลย
Let it go Let it go
ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหถ้ำเยอะมากเลยนะที่นี่นะคะโอเคดีมากๆ
เย้
อุ้ยนี่ไงแช่น้ำคลายเครียดก่อนเราสามารถกด Z นะคะเพื่อเรดาวฮึบเพื่อให้เขานั่งได้โอ้โหมองไม่เห็นตัว <laughs> เดี๋ยวมาเรดาวให้ดูข้างบนแล้วกันนี่นะคะ ก็จะนั่งอยู่ท่านี้โอ้โหอย่างเท่เลยนะไปนี่โอเคเราไปหา เมืองหิมะกันโอ้ยอันนี้เป็นต้นไม้แบบร่วงๆตกๆนะโอเคเราคลิก เกมไม่ค่อยแนะนำให้เข้าถ้ำเท่าไหร่นะเพราะว่า กลัวว่าพอเข้าถ้ำไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์หลงออกไม่ได้โอ้ยคนเต็มเลย
ไม่ใช่คนนะสิงโตสิงโต
สิงโตเต็มเลยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปทางด้านบนสิขึ้นไปได้หรือเปล่าไม่รู้เกดอยากขึ้นไปดูว่าหิมะอยู่ไหนเก็บไปให้หมดนู่นทางนู้นเลยทางนู้นเลยโอเควิ่ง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 ค่ะ
ไปเลยวู้ เราจะไปที่เมืองหิมะเรามาปันมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
วู้ฮู้ วู้ฮู้โหถึงแล้วทุกคน อลังการมากอลังการมากเลยอ่ะอันนี้เราเป็นเอลซ่าแล้วนะคะเราไปสำรวจพื้นที่รอบๆกันดีกว่า เราเป็นสิงโตแล้วเราไม่กลัวอะไรแล้วนะจ๊ะอันนี้น่าจะเป็นหิมะ เรดาวโอ้โหเราจมลงไปในหิมะได้ เฮ้ยอันนี้เจอเพื่อนว่ะ
หวัดดี
โโอ้ยมังกร ทุกคนเราเจอมังกรหนูตาฟ้าด้วยขนลุกเลยเนี่ย เฮ้ยนี่มันมังกรนี่หว่าตัวใหญ่มากอะ
เหยียบมันเหยียบมันเหยียบเหยียบเหยียบมันฮ่าฮ่าเหยียบมันเหยียบมังกร
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเกดว่าในนี้ต้องมีมังกรตัวอื่นๆอีกแน่ๆเลยนะคะเราไปตามหามังกรกันเถอะ
หามังกรหามังกร
เฮ้ยเกดเจอถ้ำอะลองเข้าไปดูดิ ถ้ำอู้ อู้อู้อู้นี่ไงนี่ไงนี่ไงถ้ำของมังกรจริงๆด้วยอุ้ยแล้วเราจะเข้าไปกวนอะไรเขาไหมอะอุ้ยค่อยๆออกมาออกมาเบาๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หวัดดีที่นี่ที่ไหนเหรอนายที่นี่ที่ไหนเหรอ
เราสามารถคุยกับ NPC คนนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยไหนลองคลิกคุยซิ สวัสดี มองไม่ค่อยเห็นเลยตัวหนังสือโอเคคุยเรียบร้อยแล้วแล้วไงต่อกลัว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 ฮึบ ไม่มีอะไรเลยนะคะปะปะออกเถอะออกเถอะอย่าไปรบกวนเขาเลยนะเขาอยู่ในนี้แล้วพี่ลิงเก็ตว่าเป็นสิงโตไม่ค่อยโอเคหรอก
จริงเหรอพี่ลิงก็ว่างั้นนะเจอมังกรด้วยน่ากลัวทำไมพอเป็นสิงโตแล้วเจอมังกรวะ
นี่ไงถ้ำมังกรลักษณะเหมือนถ้ำมังกรจริงๆด้วยนะ เมืองหิมะนี่ไม่โอเคแล้วอะขนลุกเลยเนี่ยตอนนี้
กลัวพี่ลิงกลัวเรากลับกันเถอะเรากลับกันเถอะเราแปลงร่างเป็นเหมือนเดิมไหมเกส
ได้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 เราแปลงร่างเป็นเหมือนเดิมดีกว่าเรากลับบ้านเรากันเถอะไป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 กลับเลยกลับเลยกลับเลยโอ้โหตอนนี้นะคะเกดโดนพี่ลิงยึดร่างไปแล้ว
พี่ลิงอยากกลายเป็นเกสไงเท่ออกเนี่ยเท่พี่ลิงกลายร่างเป็นเกสแล้ววู้ฮู้
<laughs> โอเคตอนนี้เนี่ยเรากลับร่างจากสิงโตแล้วนะคะแล้วเราก็กำลังจะมาปิดคลิปกันแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาปิดคลิปที่บ้านโอเคค่ะยังไงวันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้เกดไปแล้วค่ะอุ้ยกินน้ำใหญ่เลยอะน่ารักอะกินน้ำใหญ่เลยอะเฮ้ยเพิ่งเห็นน่ะโอ้ตายแล้วน่ารักโอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากดกระดิ่งดิ้งหน่องแล้วก็กด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะวันนี้พี่ลิงไปแล้วบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บเฮ้ยน่ารักบิ๊บน่ารัก น้องๆครับพี่ลิงก็รักน้องๆทุกคนเลยนะครับบ๊ายบาย ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นลิงแนะนำเลย